สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมหลายท่านด้วยเลยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ หรือมือใหม่มือเก่านะครับผมในการทำภารกิจ รับ ปืน kilo-141 นะครับหรือ kilo-141 นั่นเองนะครับ แล้วแต่คนจะเรียกกันนะ แต่เรียกง่ายๆแบบไทยๆก็กิโลปืนกิโลอะไรงั้นนะมันก็ตลกดีนะครับ จากที่ผมไปลองมาทั้งสายบุกสายแคมป์นะครับปืนนี้ก็คือบอกเลยว่าชื่อมันไม่แบบเป็นกิโลกิโลตลกตลกอย่างนั้นแน่นอนนะชื่อแม่งโคตร ชื่อมันโคตรแบบแปลกๆเนาะแต่ว่าเล่นจริงๆคือโกงมากนะผมว่ามาแทน Holger ได้เลยนะถ้าแต่งเป็น LMG มันจะเล่นได้ทั้งสาย AR และ LMG นะครับอันนี้ก็คือกระดานใหม่นั่นเองนะครับถ้ามีตังก็มาจัดนะผมแนะนำว่า skin แดงเนี่ยให้จัดแบบ scope มองง่ายมากแบบดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับผม ครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับการสอนทำภารกิจรับปืน kilo-141 นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกของแต่งสำหรับสายบุกและสายตั้งรับสายแคมป์ด้วยนะก็รอติดตามกันนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับให้กดมาที่กิจกรรมมุมซ้ายนะครับเดี๋ยวซูมไม่ให้นะครับผม กดเข้าไปนะครับมันก็จะมาหน้านี้นะครับผมกดไปที่รายซีซั่นนะเพราะว่าภารกิจปืนภารกิจของต่างๆเนี่ยในประจำซีซั่นเนี่ย มันจะขึ้นมาตรงรายซีซั่นนะครับแล้วก็มีเวลาจำกัดด้วยนะก็ใครที่แบบ อย่าแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยทำก็ได้อาจจะแบบเลยเวลาแล้วก็อาจจะไม่ได้ปืนก็ได้นะครับมากดเข้ามาที่รายซีซั่นครับผมรายซีซั่นปุ๊บ แล้วกดมาที่ kilo-141 นะครับล็อกเป้าหมายพร้อมยิงนะครับนี่คือชื่อภารกิจนะครับและชื่อภารกิจนี้ อยู่ได้อีก27วันนะครับผมนะ มาเดี๋ยวเรามาดูนี่กันก่อน quest มีทั้งหมด 5-6 part นะครับมีทั้งหมด6 part นะครับทำแค่กี่ part นะทำแค่6 part ก็ได้ปืนนะครับแต่มี7 part เนาะ quest part แรกนะครับก็คือยิงกระสุน500นัดใน MP นะครับในโหมด MP ก็คือโหมดปกติแล้วนะโหมด MP Multiplayer ทั่วไปนะครับจะแต่งปืน RPD นะครับหรือแต่ง Holger อะไรเงี้ย200นัดเงี้ยเอาไปยิงเล่นนะก็ได้นะครับกด deathmatch แล้วก็พอเริ่มเกมก็กดยิงแช่ไว้ยิงแช่ไว้จนครบ500นัดอันนี้ก็ง่ายนะครับไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็น quest ที่ค่อนข้างทำได้ง่ายนะครับง่ายสุดๆแล้วในบรรดาเนี้ยใช้แค่กระสุนนะครับไม่ต้องไปทะลุยิงใครด้วยนะครับ quest part ที่2ครับก็คือฆ่า30คนใน MP ฆ่า30คนเนี่ยถ้าโหมดที่ผมแนะนำนะน่าจะเป็นโหมด Hard Point ครับเกมเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องมาเล่นหลายรอบถ้าเล่น Free for All เนี่ยอาจจะต้อง2เกมเล่น Deathmatch อาจจะสัก2เกมใครแบบเก่งๆช่ำๆก็เกมเดียวก็ครบแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่อยากเสียเวลาเนี่ยแนะนำกด Hard Point ธรรมดาหรือ Rank เนี่ยแล้วก็ยิงให้ได้30ตัว ก็คือเกมเดียวก็คือจบแล้วนะครับสำหรับ quest part นี้ก็จะได้เครดิตนะครับนะ มาดู quest part ที่ 3 ครับ ก็คือฆ่า 50 คนด้วยปืน Assault Rifle นะครับ ปืน Assault Rifle คืออะไรสำหรับมือใหม่ก็คือปืน AR นี่แหละครับ กดมานะครับ แล้วก็กดไปที่เนี่ย มันจะเขียนไว้ Assault เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยนะครับผมก็ปืนอะไรก็ได้เลยนะครับ 50 ตัวนะครับ ยิงไปเลยนะครับ มันก็จะสำเร็จ quest ใน part ที่ 3 นั่นเองนะครับ ฆ่า 50 คนด้วย Assault Rifle นะครับ มาดู quest part ที่ 4 นะครับ ผมฆ่า 35 คนด้วย KRM 262 ติดอุปกรณ์เสริม 5 ชิ้น ก็คือ KRM แต่งเต็ม 5 ชิ้นนะครับ เหมือนเซตทั่วไปที่เขาใช้ใน rank ใช้ในแข่งกันนะครับ แล้วก็ KRM 262 Paranoid นะครับ วางขายแล้วในร้านค้าเครดิต อันนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับ หรือใครจะซื้อก็ได้นะ ถ้าใครอยากซื้อก็มาที่ร้านค้านะครับผมแล้วกดไปร้านค้าเครดิตนะครับ แล้วก็มาที่รูปปืนนะครับ แล้วก็เลื่อนหาดูนะครับ KRM Paranoid อยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมหาก่อน มันอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ในนี้แหละ หาไม่เจอหรือเปล่าวะ นี่ไง หรือใครจะซื้อไปทำก็ได้นะครับ แต่ไม่ต้องทำไม่ต้องซื้อ มันก็สามารถที่จะภารกิจขึ้นได้แล้วนะครับ มันไม่จำเป็นต้องซื้อนะ ตอนแรกผมก็ซื้อหมดอะพอมารู้ทีหลังว่าเออ มันไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้เว้ยนะครับ พอสรุป quest part นี้นะก็คือ KRM แต่งเต็มนะครับ ฆ่า 35 คนก็แนะนำโหมด Hard Point แหละครับ ถ้าใครอยากได้ของแต่ง KRM นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็เป็น main ลูกซองในระดับหนึ่งนะครับผม ของแต่งตามนี้เลยนะครับ ที่ใช้กันบ่อยๆนะครับ ยกเซิร์ฟอะใช้คำว่ายกเซิร์ฟดีกว่านะครับผม ครับผม part quest ที่ใช้ KRM part แรกก็ผ่านไปแล้วนะครับ ที่ยิง KRM 35 ตัวเนาะ quest part ที่ 4 ก็ผ่านไปแล้วนะ มาดู quest part ที่ 5 ผมฆ่า 20 คนด้วย KRM 262 ติดตั้ง perk กังโฮนะครับ perk กังโฮวางขายแล้วในร้านค้าเครดิต perk กังโฮคือตัวไหนนะครับ perk กังโฮคือ perk สีเขียวนะครับผมที่อยู่ในนี่ครับ perk สีเขียวนะครับ แล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้นี่คำว่ากังโฮนะครับ สรรพคุณของมันหรือความสามารถของมันเนี่ยก็คือยิงแบบไม่ประทับเล็งขว้างระเบิดเปลี่ยนแม็กขณะวิ่งได้ก็คือขว้างระเบิดแล้วก็วิ่งไปเปลี่ยนแม็กไปวิ่งไปได้คือเป็นอะไรที่ดีนะครับ แล้วก็ยิงแบบไม่ประทับเล็งนะครับ ก็คือแบบยิงได้เลยอ่ะไม่ต้องรอ delay นะครับ delay ปืนจะน้อยนะครับ ถ้าใส่ perk ตัวนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมเข็มฉีดยาโนหนึ่งอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนออกก่อนเมื่อกี้ผมทำเสร็จแล้วผมก็มาใส่เข็มฉีดยาเหมือนเดิมนะครับ หรือถ้าใครไม่มี perk กังโฮซื้อที่ไหนมาที่ร้านค้าผมแล้วก็ร้านค้าเครดิต แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับผมใช่ป่าวะ เออใช่ใช่มาที่รูปเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ไอ้รูปที่เป็นข้างๆขวดสเปรย์อ่ะเออแล้วก็มาเลื่อนเนี่ยมันจะมี perk เห็นไหม perk ก็ซื้อถ้าไม่มีมันก็จะมีกังโฮอยู่ในนี้ราคาประมาณ 2,000 เครดิตนะครับเก็บแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ถือว่าง่ายนะครับแล้วก็ใช้ KRM 262 แต่งเต็มเหมือนเดิมนะครับแต่งเซตเดิมที่ผมให้ของแต่งไปเลยนะครับแล้วก็ฆ่า 20 ตัวขณะสวม perk กังโฮสวม perk สีเขียวกังโฮก่อนแล้วก็ไปลง hardpoint สักเกมหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับหรือใครจะลง free for all ก็ได้นะก็ตามสบายนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับว่าใครสะดวกแบบไหนนะครับผม Quest part ที่ 5 จบไปแล้วมาดู quest part สุดท้ายที่จะได้รับปืนนะครับ ก็คือชนะ 5 ครั้งใน MP ขณะติดตั้ง KRM 262 ก็คือจะใช้ระเบิดใช้ score streak ใช้ skill operator อะไรก็ได้ แต่เวลาฆ่าด้วยปืนหลักเนี่ยต้องใช้แค่ KRM เท่านั้นนะครับ ใช้ปืนพกใช้มีดฆ่า มันจะไม่นับเลยนะครับ หรือถ้าไวๆสุดก็คือกด free for all นะครับด่านไหนก็ได้นะครับ 5 เกมก็คือได้เลยนะครับสำหรับ quest นี้นะครับ นะถ้ากดพวก deathmatch พวก rank อะไรเงี้ยก็นะครับใช้ KRM อย่างเดียวนะถ้าใช้มีดฆ่าด้วยใช้ปืนพก ใช้อาวุธรองฆ่าคือไม่นับเลยนะครับ ผมลองมาแล้วนะครับ ก็คือกด free for all ง่ายสุดนะครับ free for all 5 ตานะครับ ตาหนึ่งก็ประมาณ 1 นาที 2 นาทีก็จบแล้วนะ ผมว่านะ ประมาณ 2-3 นาทีก็จบแล้วนะครับ ก็จะได้ปืน Kilo-141 นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ quest part สุดท้ายเนี่ย ก็คือใช้ Kilo-141 นะครับ Headshot 15 ตัวก็จะได้ Calling Card นะครับนะสวยๆเลยนะ แล้วก็เป็นEXP Battle Pass นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูของแต่งสำหรับ Kilo-141 ก่อนนะครับ ปืนนี้นะครับ อย่างที่บอกเลยครับว่า สุดทั้งสายบุกและสายรับ สายบุกก็คือเป็นสายบุก 50 นัดนะครับ สายรับก็คือเป็นสายแคมป์100 นัดนะครับ ต่างกันยังไงนะครับ สายบุกนะครับที่ผมเป็น key หลักใน patch ก่อนนะครับ ที่ตั้งแต่ buff perk disable มานะครับ AR LMG ทุกกระบอกของผมต้องใส่ disable หมดนะครับ เพราะเป็นการยิงสแปมได้นะครับ แล้วถ้าเปิดใครไปก่อนเนี่ย แบบเขาวิ่งเขาวิ่งอยู่ใช่ไหม แล้วถ้าเราเปิดไปนัดแรกคือเขาเดินไม่ออกแล้วครับ แล้วเราก็ยิงสบายชิวๆเลยนะครับนะ ก็คือเป็น perk ที่ค่อนข้างสำคัญใน meta นี้เหมือนกันนะ คนใช้เยอะมากนะครับสำหรับปืนต่างๆนะครับ แล้วยิ่งปืนเป็นปืน Kilo-141 เนี่ย มันบิวได้ทั้งสายบุกสายแคมป์นะครับ สายแคมป์นี่ควรใส่เลยนะ แต่สายบุกผมก็ใช้นะครับ ผมแบบว่า คือมันชอบเนาะ มันใช้แล้วมันแบบเออแบบมันชัวร์ดีนะครับ ไม่ได้แบบเวลาถ้าไม่ใส่เนี่ยไปยิงใครบางทีมันโยกหลบแล้วหันมาสวนเราตายก็มีนะ แต่ถ้าใช้นี้เขาจะโยกโยกไม่ได้สไลด์ไม่ไปเลยนะ เพราะว่ามันจะติดแอนิเมชัน slow นั่นเองนะครับผมนะ สายบุกประมาณนี้นะครับ เน้นแต่งเป็นแม็ก50นัดนะครับ แล้วก็ลำกล้องเป็นลำกล้องยกไวนะครับ แล้วก็พันท้ายนะบวก เล็งปืนไวความเร็วเคลื่อนที่ไวแล้วก็โยกไวนะครับ แล้วก็ OWC Laser นะครับผม ส่วนสายตั้งรับเนี่ยสายแคมป์เนี่ยก็เปลี่ยนแค่แม็กนะครับผมเปลี่ยนแค่แม็กจากแม็ก B เนี่ยเป็น100 round reload นะครับเป็นแม็ก100 นัดนั่นเองนะครับ ก็จะมีความสามารถเยอะเลยนะครับ ก็คือบวก 10 ระยะ damage ก็คือไม่เห็นผลหรอกจริงๆ ผมไปลองมาแล้วนะครับ แล้วก็เจาะทะลวงเพิ่มขึ้นก็คือเหมือนใส่ perk FMJ ไปด้วยเลยนะครับ ถ้าเราใช้แม็กนี้นะครับ แล้วก็แรงดีดแนวนอนลบ 30%เนี่ย ใครเล่นสายแคมป์เนี่ย ใครมีปืน skin mythic เนี่ย scope ที่มันมองง่ายๆ ยิงไกลชิวๆนะ เล่นสายแคมป์เนี่ยผมมองเลยว่าวัดกับโฮเกอร์สบายๆแน่นอนนะปืนนี้มันแรงกว่าโฮเกอร์อีกนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับของแต่งนะครับ สำหรับสายบุกและสายตั้งรับก็ประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำของแต่งประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครแนะนำพี่แบบ ใช้ scope ใช้ของแต่งนี้ของแต่งนี้มันจะดีกว่านะ หรือของแต่งนี้มันจะดูดีกว่าหรือเปล่าอะไรก็สามารถแนะนำนะครับ ติชมได้นะครับ แล้วก็ไปปรับแก้ได้นะครับของผมเป็นแค่ของแต่งประจำตัวผมที่ผมแต่งเองนะครับ ในประจำตัวของ ARLMG ทุกกระบอกที่มันเข้ามาเรื่อยๆนะผมจะแต่งคล้ายๆอย่างนี้หมดนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ Disable เข้ามาผมก็ใช้ทุกปืนเลยนะครับที่เป็น ARLMG นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็มีกิจกรรมเต็มเลยเนาะเป็นกิจกรรมนี่ครับกิจกรรมก็ดูด้านล่างได้นะครับเนี่ยที่ผมเลื่อนอยู่ตรงนี้นะครับมากดดูกันได้เลยนะเพราะว่าเยอะมากนะครับแล้วก็มี Battle Pass นะใครยังไม่จัดก็แนะนำให้ไปจัดได้นะสวยมากนะครับ skin เฟโนเฟเน็กเนาะแล้วก็พวกกิจกรรมสายฟรีเนี่ยเห็นปะเนี่ยดูดิอุ้ยสวยนะ ผมยังไม่ได้เลยวะเอ๊ะพวงกุญแจอะไรวะ พวงกุญแจปลาบูทองเหรอ เนี่ยดูดิโอ้โหดูพวงกุญแจ Frozen โคตรเท่ คือเท่จัดเลยนะ ดูโอ้โหกิจกรรมสายฟรีคือแบบโอ้โหปังมากนะครับคือสุดยอดมากนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับกิจกรรมในเกมเนี่ยมี map เยอะแยะมากมายนะสายฟรีนี่คือกิจกรรมเพียบนะครับผมนะสำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามอีกหนึ่งครั้งนะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ